สวัสดีแฟนบอลทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่าน กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำวันที่ 13 มีนาคม 2564 หากไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทีมรักของคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาละครับนี่เริ่มต้นข่าวแรกเป๊ปเผยชัยชนะสำคัญกับผู้จัดการทีมมากกว่าสไตล์การเล่นอัปเดตก่อนเกมเยือนฟูแล่มศึกพรีเมียร์ลีกคืนนี้ โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือเก่งทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ออกมาเปิดเผยก่อนเกมที่จะบุกไปเยือนถิ่นคาเวนคอตเทจของฟูแล่มในศึกพรีเมียร์ลีกคืนนี้เวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทย โดยเป๊ปเผยว่าสิ่งสำคัญคือการชนะในแต่ละแมตช์ มันไม่สำคัญว่าคุณจะเล่นแบบใดคุณสามารถชนะได้โดยการตั้งรับให้แน่นและเล่นในจังหวะโต้กลับเพียงไม่กี่จังหวะ ฟุตบอลมันมีหลายทางเลือกให้เล่นมากๆและนอกจากนี้เป๊ปยังได้กล่าวชมสกอตต์ ปาร์เกอร์กุนซือของฟูแล่มอีกด้วยว่าเป็นผู้จัดการทีมอังกฤษยุคใหม่ โดยตั้งแต่ปาร์เกอร์เข้ามาคุมทีมฟูแล่มในวันแรกพวกเขาเล่นได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อก่อนหน้านี้ฟูแล่มตกชั้นไปพร้อมกับปาร์เกอร์แต่ก็เลื่อนชั้นกลับขึ้นมาได้พร้อมกับเขาเช่นเดียวกัน ในฟุตบอลอังกฤษมันมีผู้จัดการทีมชาวอังกฤษที่ยอดเยี่ยมหลายคนทั้งแกรมพอตเตอร์ของไบรตันหรือปาร์เกอร์ของฟูแล่มผู้เล่นหลายคนของพวกเขากล้าเล่นมากๆในฤดูกาลที่ 5 ของผมในอังกฤษผมไม่เคยเห็นทีมเล็กๆเล่นด้วยคุณภาพเช่นนี้มาก่อน เราเห็นได้จากเกมที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันวิธีการเล่นของพวกเขามันน่าเหลือเชื่อผมเห็นมันที่นี่กับฟูแล่มฟูแล่มเป็นคู่แข่งที่เล่นด้วยยากมากๆและแม้ว่าในแมตช์ที่เจอกับไบรตันพวกเขาจะไม่ชนะแต่วิธีการเล่นของพวกเขามันเป็นไปในทิศทางบวกและมันเป็นความท้าทายของเราในวันเสาร์นี้ และเรื่องราวต่อมาที่น่าสนใจประจำวันนี้ กุนโดกันคว้านักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งนับเป็นครั้งที่ 2 ของเจ้าตัวแล้วในฤดูกาลนี้ โดยอิลคายกุนโดกันมิดฟิลด์ตัวเก่งทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับการโหวตให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นเดือนที่ 2 ติดต่อกันแล้วที่เจ้าตัวคว้ารางวัลดังกล่าวได้และเบียดเอาชนะได้ทั้งชาวคาเซโลเพื่อนร่วมทีมโชอาคิมแอนเดอร์สันของฟูแล่มฮาวิบาสแข้งดาวดังของเลสเตอร์ซิตี้บรูโน่ แฟร์นันเดสของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจสซี่ลินการ์ดของเวสต์แฮม รูเบนเนเวสของวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สและราฟินยาของลีดส์ยูไนเต็ด ผมภูมิใจที่ได้รางวัลนี้อีกครั้งแต่นั่นก็เพราะผมอยู่ในทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆการชนะในทุกๆเกมในเดือนกุมภาพันธ์มันเหมือนกับที่เราทำได้ในเดือนมกราคม มันยอดเยี่ยมมากๆผมสัมผัสได้ว่าเรากำลังเล่นฟุตบอลที่ดีจริงๆและนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมมีความสุข หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถทำแบบนี้ได้ต่อไปเรื่อยๆ การคว้าแชมป์มันคือสิ่งสำคัญผมรู้ว่าทุกคนในทีมต้องการคว้าแชมป์และเราจะพยายามโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดนับจากนี้จนถึงสิ้นสุดฤดูกาล สำหรับผลงานของดาวเตะวัย 30 ปีในเดือนกุมภาพันธ์ ลงสนามในพรีเมียร์ลีกไปแล้วทั้งสิ้น 5 เกม ทำได้ทั้งหมด 4 ประตูและ 1 แอสซิสต์และจากการคว้ารางวัลดังกล่าวได้ทำให้กุนโดกันเป็นนักเตะคนแรกของทีมเรือใบสีฟ้าที่ชนะรางวัลนี้ติดต่อกัน 2 เดือน และเรื่องราวสุดท้ายที่น่าสนใจประจำวันนี้ เรือตกเป็นข่าวพยายามเพิ่มขึ้นหวังคว้าตัวชาวเฟลิกซ์กองหน้าของแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยรายงานจากดีนโจนส์สื่อยูโรสปอร์ต UK เอามาเปิดเผยว่ามันมีความเป็นไปได้เพิ่มขึ้นจากทีมเรือใบสีฟ้า ที่จะพยายามคว้าตัวเจ้าเฟลิกซ์กองหน้าดาวรุ่งวัย 21 ปีชาวโปรตุเกสของทีมแอตเลติโกมาดริดทีมแกร่งจากศึกลาลิกาสเปนมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ และโจนส์ยังรายงานอีกด้วยว่าเมื่อปีที่แล้วทีมเรือใบสีฟ้าเคยติดต่อกับเอเย่นต์ส่วนตัวของเฟลิกซ์มาแล้ว เพื่อที่จะสอบถามความเป็นไปได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง และมันมีโอกาสหรือไม่ที่เฟลิกซ์จะสามารถย้ายทีมได้ และในขณะนี้ด้วยความสัมพันธ์ของเฟลิกซ์กับซิเมโอเน่มันดูไม่ค่อยราบรื่นเท่าใดนักทำให้ทีมเรือใบสีฟ้าเองกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเฟลิกซ์อย่างใกล้ชิด ว่าจะสามารถซื้อตัวเขามาร่วมทีมได้หรือไม่ สำหรับเจ้าเฟลิกซ์ปัจจุบันอายุ 21 ปี และในฤดูกาลนี้ลงสนามให้ทีมตราหมีไปแล้วทั้งสิ้น 30 นัดในทุกรายการทำได้ 10 ประตู และมีส่วนช่วยให้ทีมแอตเลติโกมาดริดนำเป็นจ่าฝูงแห่งศึกลาลีกาสเปนอยู่ในขณะนี้ และนี่คือสรุปข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่น่าสนใจทั้งหมด ประจำวันที่ 13 มีนาคม 2564 หากทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ